หัน ทีนี้อาจารย์นี่ต้องมีธุระกับเธอ ท่านอาจารย์มีอะไรจะธุระกับผมเลยครับหลวงพ่อ ค่อยบอกมาเลยนะ คือพันเดลูกเออ ทอดตีน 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 กูรู้ ทอดตีน คือพันเดลูกเออ ที่วัดเรานี่ขาดปัจจัย ขาดปัจจัย ขาดปัจจัย อะไรเลยครับหลวงพ่อ คือที่กุฏิหลังตาตอกตลก มันต้องการบูรณาการอยู่ เอ้ย มึงยืนในแหน่งเดียวแต่ชัดนั้นวัด ให้รู้แรงใจ เอ๊ะ ว่าแล้ว ว่าแล้วเลยโจ้ ร้อยอาจารย์เรา รู้จักอีแต่จุ่มยิง จุ่มยิง จริง กูได้ยินบ่อยดึกๆ เดินร้องเพลงเตือน เปิดตู้ให้ที หลวงพี่มาหา อีไทยเลย เดี๋ยว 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 เปิดตู้ทีตา มาหาคนดี ที่ดี น้ำมันท่วมมาเตรียมขาอ่อน พี่เดินหลอกวอนมาหาแม่ชี เปิดตู้ให้ที หลวงพี่จะโมทนา มึงพระมีตายก็แล้วเออ พระมีตายก็แล้วเออ พระมีตายก็แล้วเออ กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว รู้เป็นปากยอก มันพ้นเรื่องไปแล้ว พูดจาให้มันรู้ดิ เนี่ยก็ว่าแล้ว พระสงฆ์องค์เจ้าอย่าโมโหโทสะ แต่มันทำให้มันเกิดความปาขึ้นละกู พี่นุ้ยหยุดก่อนได้ไหม มันเปรตก็เปิดแล้ว หยุดเถอะ เดี๋ยวใจ ผมไม่เคยเห็นหน้าแม่ชีเลยครับ นั่นไงพ่อใหญ่เธอพบวันนี้ แล้วแกชื่ออะไรเลยครับ แม่ชีที่มาอยู่ที่เนี่ย ข้าก็ชื่อว่าแม่ชีหงลูก <laughs> อีตายโหงกันแล้วจอย โอ้ย แม่ชีหง โอ้ย ชีหง โอ้ย บ้านกูวันจินข้าแควก็จม ไอ้นี่ชีหง ว้า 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 จะได้ตายโหงตีจอย โอ้ย โอ้ย ชีหง มันบ้าก็เปื่อแล้ว แม่ชีครับ ค่ะ แม่ชีมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ ฉันมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเวลา 20 กว่าปีเห็นจะได้ค่ะ ฉันมีความเดือดร้อนรบรากับสามีแล้วก็เลยเข้าหาพระธรรม โอ้ ก็เลยเข้าหาธรรมะที่นี่ ใช่จ้ะ เข้าหาธรรมะไม่พรือ วังโบตื้อธรรมะอีกเข้าหานั้น ใช่ ฟ้าชายคะ ครับ เฮ้ คนแรกเขาเคย นักเลงแล้วนั่น อึ้งแล อึ้งแล เฮ้ อึ้งแล ไม่ตายโหงอยู่ตี อัน
ฉันเองมาอยู่ที่นี่ก็สบายดีร่มรื่นดีจ้ะ
โอ้ ผมดีใจมากที่เจอฟ้าชาย
เช่นกันค่ะ
น้องจี น้องจีเหรอ สวย น้องจี เบอร์โทรเบอร์ไรน้อง ใช่ 084 ยัง
สวัสดีนะคะ
ครับ พี่หลวงนี่น้อง น้องชื่ออะไรอะคะ
ฉันชื่อหงค่ะ
อ๋อ
คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อโซดาครับ สวยนะ ไหวชั่วโมงหมด อะไรแกมปรีดกัน
คนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
ผมน้ำแข็งครับ ไม่ปากมาตรงกับกองกู อร่อยใจ น้องจี
ค่ะ
สึกน้องนายอย่าบวชเลย บวชก็ไม่เคยเห็นใครได้เป็นสมภารชี เฮ้ย มันบ้าก็เพื่อแล้วนั่น ไปได้ตลกแม่ชีรำคาญเปล่าๆ เลย
ขอลาก่อนนะจ๊ะฟ้าชาย
โชคดีครับแม่ชี
หนูไปก่อนนะจ๊ะหลวงพ่อ
สา ไม่โชว์นี่เดี๋ยว ว่ากัน
เดี๋ยวฉันขออนุญาตไปกวาดใบโพธิ์ที่ในลานวัดก่อนนะเจ้าคะ
ไป จริง ใช่ ไม่คิดที ทำไมร้อย ไปเกิดจุดใบโพธิ์แม่ชี ไม่ต้อง อึ้งแล อึ้งแล ใช่ไหมเนาะ โรนี่ มันบ้าก็เพื่อแล้ว ทำเริ่มแกมแรงเบลออยู่ปะนั้น เครียด กวาดใบโพธิ์กันที่ใต้ในวัด กูสั่งกี่ครั้งแล้วอย่าปลูกโพธิ์ เห็นในวัดไม่ปลูกโพธิ์เลยปลูกอะไร ปลูกท่อมลงเลยนะ ไม่ต้องจะกวาดใบกัน
เนี่ยพี่นุ้ยแกพูดอะไรมันเลอะเทอะอย่างเงี้ย กระท่อมมันไม่ใช่เป็นพืชในศาสนานะพี่ เขาปลูกต้นโพธิ์
มึงปลูกโพธิ์กันเลย ปลูกโพธิ์จะห้าต้น ปลูกท่อมจะห้าต้น ในระหว่างต้นท่อมกับต้นโพธิ์เราทำลิฟต์ไว้ทั้งอัน ช่วย มันได้กลายเป็นลิฟต์โพธิ์พอได้วนท่อมนู้น แล้วแกบาป คิดอะไรกันแปลกๆ ไป
แหลงแล้วเถียงนักหนา กินแต่ท่อม กินแต่หน้า
ใช่เราได้แล้ว เรากินท่อมแล้วเราไม่ใช่กินไก่วัด
ว้า หนักก็แนวนั้น แม่เอ้ยแม่
จริง ยังกินเพื่อมึงท่อมกิน ไก่ตำเต้าได้ มึงมารู้ไหม กินท่อมบ่ถูกจับ มึงรู้ไหมถูกจับ หันไก่จับ น่าอย่างนี้ จับเพ ไก่กินท่อมถูกจับเพ บอกว่าไปจับบ้านกูทีดิ จับไก่แมงพลัด ไปได้จอใบหลูมันแล้ว ขึ้นกินบนปลายเนาะ
บ้า จับใจจับท่อม แล้วท่อมมันยาเสพติด มันมีความผิดในข้อกฎหมาย มันผิดอะไร ถ้ากินได้ดีมันต้องมาคิดถึงส่วนผิดที่แท้จริง กินท่อมก็กินเพื่อลดเบาหวาน ต้านความดัน และก็นาน กูทำไมท่อมป่านนี้เมียทุ่มมาแล้ว อดท่อมแล้วผมถูกเมียทุ่ม ผมต้องกลุ้มนั่นถ้าเมียทุ่มมาผมอดท่อม หัวใจละเงยเงยก้มก้มละเวลาอดท่อม รับรองว่าถูกเมียทุ่ม ทุ่ม ทุ่ม อดท่อม ใบที อ่ะ ซอยอดท่อมไม่ได้เมียทุ่มกวน บ้า มึงอย่าลืมไอ้เด็กกูก็ ซอยแกต้องดัง กูอยากให้เป็นปากเสียงแทนประชาชน กูดัง แต่ไซต้องดังหัน ห้ามดังให้ถึงโรงพักนี่มันแก่กันแล้ว อ้าว พระไม่นายมาได้ป่านนี้ คุณนายจอดอยู่นู้น ก็แล้วก็แล้ว อ้าว ผมเล่นเรื่องนี้ ซอยคือไปเลย มึงอย่าลืมว่าท่อมนี่เป็นบัตรเครดิตของคนจนนะ ตราบใดที่คนโค่นท่อมหมด ตราบนั้นคนจนจะไม่มีเครดิต แต่มันเกี่ยวอะไรกับบัตรเครดิต บัตรเครดิตกับท่อมเหมือนกัน กูถามนี่ว่าท่อม บัตรเครดิตกับท่อมนั้นมันผิดกันตรงไหน มันเหมือนกันเลย บัตรเครดิตก็ไว้ทำไร ไว้รูด ท่อม รูด เออ รูด เออ หรือว่าโกงเกี่ยวต่างกัน มึงอยากให้คนจนมีเครดิต ยกว่าคนกินท่อมไม่ต้องมีความผิดแต่จะมีความสุข จริง คือมันเป็นยาเสพติด ยาเสพติดทุกประเภทก็จับหมด ก็จับหมากจากกันนะกันนั้น เอาไว้ยามึงหนังเอาปากเจียนอยู่สักที จับตา หมากมันไม่ร้ายแรง ยันหูแดงแปลกเหมือนกันเลย ได้แต่ขึ้น ไม่ขึ้นไม่ได้กินละหมาก อ๋อ ไม่ร้ายแรงปรือ กูยันหมากแม่เฒ่าไปดูหนุ่มหมูขี้ปลาใต้ถุนเรือน หันรวมแรงว่าท่อมอยู่ อันนั้นปานนั้นที่กูมักแรง เรากูเตี้ยงรุมไม่ได้ จับแล้วกันนะหมาก คือนู่นๆ ความกูนะนู่นๆ นะ คือท่อมนี่มันกินเฉยๆ ก็ไม่ว่า แต่ก็กลัวว่าเด็กมันได้ทำ 4 คูณ 100 แล้วเด็กมันวิ่งไม้ผลัดจะไปตำเท้า โอ้ มาเข้าใจไหมเปรตนั้น แควนจีอยู่ในหนังนะ คือไม่ใช่ทำไอ้วิ่งไม้ผลัด 4 คูณ 100 ในที่นี้หมายถึงว่าท่อม ท่อม อะไรก็ท่อม ท่อม ท่อม ท่อมนี่ เออ ท่อมใช่เหรอ ใช่รถไฟ โอ้ เห็นแม่มว่างตั้งพุง แต่ว่าดีมันนะ บ่กินท่อมๆ ใส่รถไฟ ซอย เวลาตัดยางยกขึ้นถึงไม่ต้องชาดเกียง เดินไขว่แลบตั้งรูดื้อ แปลม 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 ลอด ลอด จอด ลอด ลอด จอด ไอ้รอดเรื่องไอ้ไร อัน ไอ้ร้อย ไอ้ร้อย ก้อย ไอ้ร้อย ตัวจับก็ก้อยมือกีตาร์ ดังว่าออกกระจายข่าวบ้านผู้ใหญ่กู นั่นเนอะ เจอรุ่นไอ้ร้อยก็ดังว่าแก่ตาย เนอะ ตกใจหมวยเงียบไม่ได้ ตัวรับดังสิ ยกจูกลองได้รุ่นน้อยก็ดังไอ้ตาย ร้อยเออ ทีนี้มึงเข้าใจกูนะนู่นนะว่า ท่อมนั้นกินเฉยๆ ได้ แต่ก็กลัวว่ามันนี่เป็นอันตราย แต่เดี๋ยวท่อมจะร้อย มาเกี่ยว ไอ้นี่มันผิด ผิดแต่ชื่อจน ซอย เด็กมันต้มท่อมปล่อยไร ปล่อยสู้ไปออกข่าว และตอนน้ำท่อมไม่ดังที สู้ออกข่าวให้เตือนขึ้นใจอะ มีการจับน้ำท่อมได้ที่สามจังหวัดภาคใต้ พบหม้อหนึ่งลูก ใบกระท่อมครึ่งสอบ ยาไอสองลัง ใส่ยากันยุงเท่านั้นเท่านี้ เพราะนั้นวัยรุ่นกลุ่มนั้น แล้วก็ไปบอกว่าใส่ได้กี่อย่างแล้วมันต้มเลย ไปแนะนำอยู่เหมือนรายการชิมอาหาร